3 2 1 action สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับคุณอัครเดช
ฮะเจนพประภาเองครับ
แม่ง
ฮะ
โน้ตอุดมก็เลิกมาตั้งนานมีอัครเดชกับพรประภาอยู่อย่างนี้นะครับจากคราวที่แล้ว
ฮะ
ที่เรารีวิวกันแบบยกแบรนด์ไปแล้วใช่ไหม
ข่าวนี้
มาต่อกันกับหูฟัง
มาเจาะมาชัย
โอ้โห
ลงไป
เจาะลึกลงไป
แซะนะฮะ
ถึงเกี่ยวกับหูฟังตัว AKG ตัวใหม่
รุ่นนี้เลย
รู้สึกจะเป็น flagship ของไอซีรีส์ Y ด้วยหรือเปล่าวะราคาสูงสุดนะใช้คำว่า
ราคาแพงสุดแล้วกันนะครับ
ราคาสูงสุดในแพงสุดในซีรีส์ Y นะครับ
ครับ
รู้สึกจะ 7-8,000 บาทได้ยังไงเดี๋ยวราคาเดี๋ยว
ครับ
confirm อีกทีหนึ่งแต่มีขายแล้วนะ
ฮะ มาแล้วมีแล้วครับไปได้เลย
วันนี้นะครับจะเป็นการ unbox นะครับให้ดูว่ามันเป็นอะไรกันบ้างนะครับ
ครับ ฮะ
เรามาอธิบายกันก่อนว่าไอ้ Y Series นี่คือ Y45 นี่คืออะไรหูฟังตัวเป็นรุ่นนี้เป็นอะไร
เป็นรุ่นเป็นหูฟัง on ear นะครับ
On ear แล้วก็
มี เทคโนโลยีบลูทูธ
Bluetooth
มี NFC
NFC คืออะไรวะ
NFC คือ Near Field Connection ใช่ไหมครับมันจะ
แล้วมัน
มาใกล้ๆ
เนี่ยอ๋อ Near Field Connection
เดินมาเนี่ยติ๊กรู้จักกันเลย
นั่น อ๋อ
ไม่ต้องมานั่งแพรอะไรวุ่นวาย
ให้วุ่นวายมีแล้วเทคโนโลยีนี้ใช่ไหม
ครับ มีที่นี่ครับ
แล้วก็มีอะไรอีก
ก็ไม่มีแต่ก็เสียงดีนะเปิดฟังได้เลยเฮ้ยที่สำคัญนะตัวนี้มันได้รางวัล Red Dot Award
นี่ไงกำลังจะบอกมึงว่ามึงกับข้ามไปได้ยังไง
ได้ไง
Red Dot Award
ครับ
Red Dot นี่คือจุดแดง
ฮะ
จุดแดงนี่ก็คือเป็นงานที่สำหรับเขาจัดประกวดกับ ทั่วโลก
ผลิตภัณฑ์นะครับ
ผลิตภัณฑ์ทั่วโลกที่เขานักออกแบบนักดีไซเนอร์ทั้งหลายออกกัน
ออกแบบมา ฮะ มาเลย
มา
ไปประกวดกัน
ไล่พวกนี้ก็ส่งกันเข้ามาในงานนี้นะแล้วก็คณะกรรมการเขาก็จะคัดออกมาจากกว่าผลิตภัณฑ์นี้มากกว่าเท่าไหร่วะเมื่อกี้
ฮะ 16,000 item นะฮะ
16,000เลย
item ครับผม
โอ้ แล้วก็16,000 item อะไรไม่ว่านี่นะ
ฮะ
ไอตัวนี้ Y45 ดันชนะ
ครับ โอ้โห
Winning นะครับ 2014 เมื่อปลายปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเองเพิ่งออกมาปลายปีที่แล้วเอง
สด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 เพิ่งจะข้ามไปเมื่อเดือนก่อน
ใช่แล้วครับ
ได้รางวัลนี้เขารีบพอได้รางวัลเสร็จปุ๊บเนี่ย AKG ดีใจ
แปะสติ๊กตาลงไป
ไม่ได้แปะ
ฮะสกินเหรอคูณ
จ้างโรงงาน เอาเครื่องสกรีนความร้อน
แล้วเตารีดนี่ อ๋อ
นี่ไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะครับไม่ใช่แบบ
อ๋อ นึกว่าใช้เตารีด
เป็น นี่กูพยายามจะขูดแป้งออก
ฮะ ไม่ออกเลย
ไม่ออกนะครับ
ฮะไม่มีนะฮะ
ไม่ออกก็คือตัวนี้เป็น
อีกหนึ่งความภูมิใจของ AKG เลย
ไม่ใช่มาได้มาง่ายๆเพราะว่าถ้าไม่เจ๋งจริงเนี่ยเขาไม่ให้
แน่นอนใช่รางวัลน่ะมันมีไว้สำหรับคนที่เจ๋งเท่านั้น
รางวัลอย่างนี้ เอาเงินใต้โต๊ะไปซื้อเขาก็ไม่ให้
ไม่ได้ครับ
ฝรั่งเขาไม่ชอบอะไรที่เป็นใต้โต๊ะเขาชอบบนโต๊ะอย่างเดียว
ไม่ได้เลย ฮะบนโต๊ะ
โต๊ะ on top อะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะอ้าว
ที่
เดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อนะครับ
ฮะ
จากกล่องนี้นะครับรูปกล่องนี้ก็หนาประมาณราวๆสัก2 นิ้วกว่านะครับ
มาดสุขุมเลย
เจาะช่องหน้าต่าง
มาดสุขุมเลยนะครับดำคึมมาเลย
มาสุขุม มีตาสัญลักษณ์บลูทูธอยู่
เทคโนโลยีบลูทูธอยู่นะครับ
นะครับมีคำว่า Y45 นะครับ BT Black
BT ก็คือบลูทูธ
High Performance อะไรเนี่ย Foldable Mini เป็นแบบ
แบบเล็กๆแหมพับได้จุกจิก
Foldable พับได้มินินะครับ ด้านหลังก็จะมีแบบสรีระของว่าหูฟังเป็นยังไง
มาดูฮะ
นะครับเปิดตรงนี้มา
โฉนดต่างๆนี่ฮะ
มีนะครับมี แม่ง
ให้ทิศตังนี่โลตัสเลตโก้อะไรมี
มี เทสโก้ใช่ไหมอันนี้ของอะไรคาฟู
ฮะ บิ๊กซีมี
เอ้ยทำไมมันต้องแยกอีกวะ
ให้มีมั่นคงเลยอันนี้อันเล็กๆเอา
เอ้ยจริงเหรอจริงเหรอ แล้วก็มันมีไอ้กูแปลกใจว่าทำไม
มีหลายอย่างไหมฮะมันเป็นเขตพื้นที่ในบางอย่างก็ต้องอ่านกันนะฮะ
มันมีทำไมวะ เครื่องมันคนละตระกูลกัน
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็จะมีภาษาอังกฤษ headphone อะไรนะสิพวกเนี่ยแล้วก็จะมีภาษาจีน ภาษาจีนจงกัวจริงจริงจ้ะ
จงกัวเลยเหรอ
อะไร จงกัวจื้อเจ้าเห็นเขาเสิงอะไรมีภาษาจีน
มีครบ
มีภาษารัสเซียอ๋ออะไรกับคลิปนี่ ไอ้คลิปเสียงแบบละม็อบอะไรเงี้ย
ไอ้ อารมณ์เลย
ผมจะมีรัสนี่รัสเซียพ่อ
ไหนลองนี่ไอ้เวียดนามหน่อย
บาโบดหัดดำเชาแมวดำกินไหมแกนังกินไหนเห็นไม่กินแกยังกินปลาคังปลาแขว
ไอ้คนเหมือนเลย
ฮะ
เหมือนอ่ะเหมือน
จริงป่ะ มันมีภาษานี่มันมีหมดนะยกเว้น
ฮะ มีหลายภาษา
มีหมดยกเว้นภาษาไทย
ฮะ
ก็มีครบหมดคือเขาก็ทำให้ขายทั่วโลกนะครับ worldwide ไอ้เมื่อกี้เวียดนามกูพอได้นะ
ครับ ใช่แล้ว ที่เหมือนนะใช่ได้
แมวดำบ้าโบดไหดำเฉาแมวดำกินเมย แมวดำกินไปยังเห็นตะคางปลาแขว ต่อกัน
ใช่ได้
เดี๋ยวเราจะมา unbox
ฮะ
ก่อนที่จะ unbox เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเรียกเอาอาวุธจากหลวงไพรีพินาศ
บอกไม่ดีไม่ได้อยู่นี่
หลวงไพรีพินาศเอาดาบมานะ
มาแล้ว โอ้
แล้วหลวงป่าไพรีพินาศก็ส่งดาบมาให้เรา
หนึ่งอันฮะ เป็นไหมเนี่ยเอา
แทงแม่งตรงกลางเลยไหม
อย่า
ไม่ได้ไหม
เดี๋ยวโดนมือตัวเอง
อ๋อเดี๋ยวครับ ไม่ได้เดี๋ยว
ปาดนี่เลยปาดข้างเลย
ค่อยๆแกะ
โอ้โหปันนี่จริงๆ
นี่ค่อยๆแกะ
ปาดเลาะข้างมาก่อนฮะนั่นฮะ
นี่ไม่ใช่แต่
ปาด อย่าไอ้ที่เอาไปกับ
ไม่ใช่เพราะ แกะให้ดีๆเนี่ยกล่องไม่เสียใช่ไหมปลายปีไปเป็น
ฮะ
clearance demo sale
ได้อีก ฮะ
ก็แล้วล่ะนี่นะครับสินค้าที่เวลามั่นคงแกะมาเนี่ยสินค้าตัวนี้ไม่ได้ไปขายให้ท่านเป็นของใหม่นะ
ฮะ
ถึงปลายปีตัวนี้เอาไปถึงปุ๊บไปอยู่ตามสาขาไปลองไปจะลองมากลองน้อยก็ไม่รู้ล่ะ
ไปดูกันนั่นแหละนะ ไปดูกัน
ปลายปีก็ clearance sale ลดไปเลย 70%
หนึ่งชุดเลย เทกระจาดให้เลย
เปิดออกมานะครับตืด
พิซซ่าด้วย เปิดมามีแป้งพิซซ่าก่อน
เอาหมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วไม่มีอะไร
บอส ฮะ
นี่นะครับ
ฮะ ก็เฮียพี่ข้างนี้มาก่อนดิ โอ้โหลองข้างล่างเลย
อ้าว
โอ้โห เปิดนะหูฟังไปไหน อยู่ข้างนี้
กูด้วยกูซื้อมาแล้วไม่ให้ที่อะไรกูเปล่าเนี่ย
ให้ลมมา
อ้าวเดี๋ยวก่อน
นึกผมนึกว่าที่ปิดตายตั้งแต่บนเครื่องบิน
เดี๋ยว
กลับมาตรงนี้ก่อนทำเลย
แล้ว เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูหูฟังมันอยู่นี่ไม่ต้องไปดูมันอยู่ตรงนี้แต่ว่า
ดูอ c เซสซอรี่สักหน่อย
เรา ดู accessory สักหน่อย
ฮะ
นี่ครับแกะ unbox มามันก็จะมี
นี่ถุง
อะไรที่กระจกนี่แล้ว
ใหญ่ใหญ่คิ้วจ้ะ ที่ไปบ้า
กูว่าวันนี้มึงนี่แม่งมึง ไอ้บางที่อย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ ดีเลย
ไม่นะแล้วเวลาทำโรตีเนี่ยผมเคยเห็นนี่นะเวลาแขกทำโรตีเนี่ยแขกคนไหนที่เขาสังเกตได้ง่ายๆนั้นนี่เป็นเกร็ดความรู้นะครับแขกคนไหนที่ตีโรตีเนี่ยแผ่นนั้นแผ่นมันใหญ่
ฮะ ฮะ นะฮะ มันเริ่มเลย
พับไปพับมาเนี่ยคนนั้นเป็นนะแต่ผมเห็นเนี่ยไอ้แขกคนไหนที่แบบทำอย่างเงี้ยแล้วมันมีแผ่นอยู่เล็กๆอยู่แค่ในมือเนี่ย
ฮะ ไปตีนั่น
ไอ้นั่นมันทำไม่เป็นนะไอ้บางคนนั้นทำไม่
ฮะอ๋อไอ้ตอนไอ้ใหญ่
ต้องใหญ่ๆต้องตีพับแล้วมันออกวง
อ๋อฮะ อ๋อโอเค
ป้าบไป
สวิง
ป้าบมาเอาเดี๋ยว
ฮะ
อันนี้วางไว้ก่อนนี่
ไปไม่สนใจว่าจะใส่เอาไว้ใส่นะ เคส
อ๋อ ไอเราก็คิดไปหลายชั้น
เราก็นึกว่าแถมไม่ขีดไม่ใช่
อันนี้เป็นอะไรวะ
โฉนดอีกแล้ว ไม้
บาโบไทยดำเฉาแมมเดากิงเมย
ไม้
ไม่ใช่ นี่มันเป็นฮู
ไหนก็เผาดิ
อันนี้มันจะเป็นคู่มือนะครับอันนี้ไม่ได้อันนี้สำคัญละ
อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ
อันนี้ใครทะลึ่งไม่ได้นะครับออกมาเนี่ยมาดูว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนจะต้องกดแพรกดอะไรนะครับ
ฮะ อะไรเป็นยังไงกดแพงไง
วันนี้ผมกับเบี้ยเนี่ยเดี๋ยวจะมากดกันเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยเพิ่งแกะเหมือนกันแต่ว่าวันก่อนเราเคยฟัง
ฮะ
demo ไปแล้วรอบนึง
ครับใช่
วันนี้จะมาแกะดูนะครับ นี่แบกันออกมานี่นะครับนี่นะ
โอ้โหนี่ใครมาปุ๊บแพร
นี่ กล้อง นี่จะมี pair บลูทูธ pair ลุงบูธ
แพรบลูทูธจะเล่นอะไร NFC ยังไงนะก็มีบอกอยู่ในนี้แหละ
pair เมืองการเมือง นี่นะครับแล้วก็ที่แถมมาเนี่ยก็จะมีสายนี้ให้หนึ่ง
อ่ะสายจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเบื่อไม่อยากบลูทูธแล้วก็เนี่ยเสียบสายเข้าไปซะ
ครับ แต่ถ้าบางทีเนี่ยจังหวะเนี่ยอยากจะฟังอะไรแบบชิลๆกับไม่ต้องแบบไม่
ไม่ต้องแพ้พูด
โทรศัพท์สัญญาณอ่อนอะไรหรือบางที player ไม่มีบลูทูธไม่มีวุ่นวายเสียบกับ iPod
นี่เลย
ฟังได้เขามีอันนี้มาเผื่อให้
ครับเอามาให้เลยครับ
นะครับ อันนี้เป็น
นี่หวังใช้ดำเฉาอีกแล้ว
บทกับโลกก็ได้ว่าเคปในเกมมันความพอบ
ไม่ได้
อันนี้เป็น
ไม่ใช่
เคปอันนอฟแต่ถ้าเกิดเป็นถ้าเป็นเยอรมันมันจะเป็นไงวะ
ทีต้องอ่านเลย ฮะเป็นไงเป็นไง
เยอรมันวะ เยอรมันจะพูดอ๋อกระชึกอ๋อกระชึกอ่ะพี่ดิ เข้าใจป่ะเยอรมันจะเป็นกระชึกอ่ะ
โอ้โห เป็นงี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหคือกระจึกเลย
แล้วเดี๋ยว
เฮียนี่
เสร็จปุ๊บนี่นะ AKG ช่างแม่งโยนทิ้ง
เดี๋ยวไปอ่านเลย
แม่งเดี๋ยวไปอ่าน อ่ะเราแค่เอาเท่าที่จำเป็นพอ
เอาเข้าเรื่องเลย จำเป็นมีอยู่แค่นี้ให้มันต้องถุงใหญ่อะ
ก็ไม่ได้จำเป็นอันนั้นไม่ได้ผมทำเป็นโยนทิ้งไปอย่างนั้นแต่จริงเดี๋ยวจะไปตามเก็บขึ้นมานะครับ
ฮะ แต่เดี๋ยวไปเก็บ ฮะ
หูฟัง
อ้าวเจอปัญหา
อ๋อ
เอาง่ายๆเขาไม่ต้องใช้มีดแล้ว
ไม่ต้องไปใช้มีดอะไรเมื่อกี้
ทีเดียวเอง
ต้องใช้ปัญญาก่อนนะครับอย่าไปใช้อะไรหักหาร
อย่าไปใช้นี่ฮะ
นี่นะครับค่อยๆแกะออกจากข้างหลังเนี่ยมันจะมี
บรรจงจริงว่าเฮียเรา
นี่
โอ้โหนั่น
พอเสร็จปุ๊บนี่
หมุนหลังหน่อย
มันก็จะมีอันนี้
หมุนหลังนะ
นี่เป็นคลิปนะครับไม่มีอะไรครับของเบสิกนะครับ
มันบ้านนะ
บ้านๆก็คือค่อยๆคือปกติเนี่ยเวลาคนที่เล่นของนี่รักษาของเนี่ยจริงๆเนี่ยผมแนะนำนะ
ฮะ
เวลาแกะสินค้าอะไรก็ตามเนี่ย
เก็บไว้หมด
มันไม่ได้เกี่ยวว่าจะขายต่อหรือว่าอะไรหรืออะไรเนี่ยจริงๆเนี่ยการแพ็คการอะไรเนี่ยเราเก็บเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งคือเราเก็บอะไรขึ้นมาเนี่ยเราแกะผมจะเป็นคนอย่างนี้นะเวลาแกะเนี่ยผมจะเก็บขึ้นมาปุ๊บ
ฮะ
แล้วไอ้พวกเนี้ยผมจะเก็บหมดเก็บไว้ในแพ็กเกจมัน
ฮะ
นี่เสร็จละ
มาแล้วนี่
โอ้โห อลังเดี๋ยวนะ
สมงาม
ครับ โอ้โห นี่กล้องนี่ดูนี่ครับ นี่
เป็นไรฮะ
มันเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นก้านที่เขาปรับขึ้นได้นี่นะครับ
ตามเบอร์
มองแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ กรมชลประทานเนี่ยนะ <laughs> ที่เขาทำข้อที่เขาบอกว่าเขาเปิดเขื่อนเนี่ยเปิดให้คุณ 1.5 เมตร 2 เมตรเวลากันน้ำท่วมคล้ายๆอะไรขี
วัดเลยนะฮะ
ดคือเขาจะวัดได้เลยตึ๊ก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 ใช้วิธีเลื่อนเอาอย่างนี้อย่างนี้นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาดูในสรีระนี่ก่อนยืดหยุ่น
ลองดูซะ โครงสร้าง กว้างไม่หนีบหูแล้วอย่างเงี้ยไม่หนีบหูแล้ว
ไม่หนีบหูครับเพราะว่าตัวนี้นี่นะครับตัวนี้มันจะนิ่มตัวเนี้ยตัวแพทตัวที่รองใต้เนี่ยมันจะนิ่มมากแล้วมันไม่มีตะเข็บที่มันซ่อนเอาไว้สำหรับกินผม
ฮะ เป็น อย่างนี้
ไม่มี
นะฮะไม่เจอ
บาง
ฮะ
หูฟังบางตัวออกแบบมาผิดเนี่ยผมมันซ่อนขึ้นมาในซอกเนี่ยแล้วเวลาดึงออก
ดูไปเรื่อยๆ โอ้โห
ใช่ไหมนึกออกไปเรื่อยๆแต่ตรงนี้ไม่เป็นนะครับไม่เป็นแล้วก็แล้วความยืดหยุ่นของตัวก้าน
ฮะ ไม่มีฮะ
headband เนี่ยเวลาเราง้างอย่างเงี้ย
สบาย
นี่ผมบอกให้ฟังนะคนเราเนี่ยบางทีผมก็แปลกใจว่าเฮ้ยทำไมมึงใช้หูฟังเนี่ยทำไมมึงต้องไปง้างให้แบบในคลิปต้องไปง้างอย่างงี้พ่อมึงง้างก็หักไม่มีใครเขาใช้งานกันแบบนั้นเราอย่างเงี้ยแค่นี้มันก็เกินหัวมนุษย์แล้วไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกใหญ่เกินกว่านี้
ครับ ฮะ
ต้องระวังนะครับบางทีบางคลิปในบางทีฝรั่งเนี่ยเขาทำเอาความสะใจ
โชว์หน่อย
โชว์งั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานไม่มีใครก็ทำแบบนั้น
ฮะใช่ครับ
บอกได้เลยว่านี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงไม่ได้พูดขำนะครับเราใช้งานเนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยเราหยิบใส่เนี่ยเอาความสะดวกเนี่ย แค่นี้เนี่ยความทนทานนี่ AKG นี่มอบให้
ใช้ได้แล้ว
เต็มที่ที่สุดแล้ว
เต็มที่แล้ว
แล้วมาดูตรงแพดนี่นะครับ
ครับ
เวลาแพดนี่นะครับเวลาตัวเนี้ยโอ้โห
หนังไหมใช่หนังวะเนี่ย
แม่งนุ่ม หนังเนี่ยหนัง
เอาหนังนี่หนังใช่ไหม
นุ่มอย่างกระตูดเด็ก
โอ้โหนุ่มจริงนุ่มจริงครับนี่หนัง
นี่วางอยู่บนหูเนี่ยแล้วมันเล็กจิ๊ดเดียวเท่านั้นเอง
แล้วนี่คือเนี่ย ตรงนี้อะไรอ่ะผ้าใช่ไหม
เป็นผ้าครับเป็นผ้าเป็นผ้า
ผ้าพิเศษเหมือนกัน
เป็นผ้าพิเศษคือไอ้ตรงนี้นะแล้วก็แล้วโอ้โหแต่ระบบบุ
ฮะ กันยุงไหมกันยุงเข้าหรือ <laughs> เห็นบ้านพ่อมันชอบติดมุ้ง
แป๊กว่ะ
โอ้โห
แป๊กไว้พวกนี้ตัดออกอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันกับฟังก์ชันกับบลูทูธนะครับ
โอ้โห
บลูทูธอ่ะทีนี้มึงดีกว่า อ่ะให้มึงโชว์บ้าง
บลูทูธ นี่เดี๋ยวหาเล่นกันดีโหเฮียจับอยู่คนเดียวได้ให้โยนอยู่ดีก็โยนมาให้ผมเลย
กูมองไม่เห็น
โอ้
เอามึงเปิด
อ่ะเปิดก่อน ปึ๊บมาละมาละกระพริบแล้ว
อ่ะเปิดเลย
อ่ะเฮียแพร
อ่ะแพ้เลยแพ้
พอนะแพรมึงการพอนะ
ไม่ใช่แล้วมุกควาย อ่ะ
เจ๊นะ
มันกำลังหาอยู่นะครับแต่เดี๋ยวเจอแล้วแป๊บเดียว
มาเจอเลยนี่
3 วิ
รวดเร็วโอ้โห
3 วิ 4 วิเจอแล้วแล้วผมก็กดเลือกตึ๊ก
เร็วมากเร็วมาก จ๊ะเอ๋ ยัง
เดี๋ยวมันรู้จักกันแล้วปุ๊บเนี่ยพอมันจะเอกันปุ๊บเนี่ย
มาแล้วรู้จักแล้วหยุดแล้วยัง
มายังมันรู้จัก รู้จักแล้วคอนเน็กแล้วอ่ะ
เรียบร้อยผสมพันธุ์กันเรียบร้อยอ่ะ
ปลาบึกเหรอ
ปลาบึกฮะนี่หางนกยูง
ปลาบึกเหรอ
เฮียเปิดผมฟัง
กูไอ ไม่ได้กูฟังเองดีกว่า
เฮียฟังก่อน
เดี๋ยวฟังก่อน ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดแสงในห้องนอนของท่านอาจจะสว่างอยู่ดีๆนี่ไม่ใช่ฉากกลางไม่ใช่ฉากแบบกลางทะเลนะครับหรือว่า
คุณนึกว่าลูกนิมิต
โอ้โห มึงคิดได้ไงวะลูกนิมิตพ่อมึงแล้วกูลูกนิมิตแล้วมึงอ่ะดูเลย
ทำไมผมคืออะไร
ไอ้หานี่มึงมะพร้าวอ่อนแล้วเนี่ย
ใกล้แล้ว
แล้วข้างไหนข้างซ้ายข้างขวาวะ
เอาดีซ้ายนี่ไง
อ๋อนี่
L เนี่ยโอ้โห
นี่ฟังได้เลยเหรอไม่ต้องเสียบสายบลูทูธแน่ใจเหรอ
เอาเลยพอแล้วไม่ต้องเสียบ
แน่ใจเหรอ จริงๆเลยว่ะ
เอาเลย ดังมาเลย โอ้โห
เฮ้ยแม่งดีว่ะ
เอาละ
เฮ้ย นี่ฟัง
ป้านี่ร้องเป็นพันๆรอบแล้ว
โอ้โหป้านี่ร้อง
ระดับพันรอบแล้ว เอ๊ะป้าเซฟ บังเด้ ดีไหม
เดี๋ยว อย่างนี้ดีกว่าคุณเบส
ฮะ
ฟังใน เราฟังในเวอร์ชันที่เขาเรียกว่าไงบลูทูธ สอบผ่านไปด้วยคะแนน
ว้าว
90 เกินเอางี้ดีกว่า90เกินคือ
ไม่รู้จะเสียบสายแล้วจะดีกว่านี้อีกนี่
เออว่ะ
นะ
เพราะปกติที่ถามผมเนี่ยเวลาผมฟังหูฟังบลูทูธเนี่ยเวลาความคาดหวังของคุณภาพเสียงเนี่ย
เป็นรองนะเป็นรอง
มันจะเป็นรองเยอะเพราะว่าเวลาไม่มีเวลาสัญญาณผ่านทางบลูทูธเนี่ยต่อให้มันความไวสูงขนาดไหนก็ตามเนี่ย3
เราจะรู้สึกเป็นรอง
หรือ 4เนี่ยนะบลูทูธ3 หรือ 4มันจะสิ่งหนึ่งที่มันจะมีคือความอึมครึมมัวของสัญญาณ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
มันเหมือนกับมันแบบโดนแบบมันโดนรีดมาทางปลายแล้วแบบมันปล่อยมาแบบ
ไม่สุด
ไม่สุด
แต่อันนี้มันมาฮะ
แกะ เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
อันนี้มาฮะ
อันนี้งงว่ามันทำไมมันเหมือนกับหูฟังมีสาย เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
อ่ะ เฮีย
โอ้โหแม่งตัวเล็กด้วยตัวเล็กด้วยแล้วก็
นะครับ
เสียงแม่งดีเว้ย ดูหน่อยวะนี่
อันเลยเฮียปิดบลูทูธกันนะ ปึ๊บ สิ่งนี้นะ
โอ้โห เฮ้ยเบียด ไม่ต่างว่ะ
ไปไง ไม่ต่างเหรอ
ไม่ต่างสายก็มีสายแต่ว่าต่างกันนิดเดียวนะรู้สึกเหมือนกับแบบ
พอกันเหรอ
ระดับความดังมันดังขึ้นกว่าอีกหน่อยนึงว่ะ ฮะ
ผมว่ามันเหลื่อมกันนิดหน่อย
เฮ้ยมันดังกว่ามันดังเหมือนกับมันเหมือนกับ
ไม่ มันมาเต็มขึ้นมาอีกนิดนึง
เลเวลไม่
เต็มขึ้นมาอีกนิดนึง
เหมือนกับแบบเลเวลแบบจากเมื่อกี้เนี่ย
กระดิกขึ้นมาอีกนิดนึง
เมื่อกี้มันปิ่มๆใช่ไหมที่ว่าฟังแล้วแบบเฮ้ยมันใช้ได้แล้วนะพอเป็นสายเนี่ยเหมือนกับมันดังได้แห้งนิดนึง
และทำไมว่าเฮีย signature ของ AKG แม่งอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
เออ เฮ้ย
มันใช่เลยอ่ะ
โอ้โห อย่างนี้ คือไอ้ตัวนี้เนี่ยครับเมื่อกี้ผมที่ผมฟังเนี่ย เสียงกลางแหลมเนี่ย signature ของ Sound AKG เนี่ยจะประมาณอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ฮะ
ประมาณอธิบายก่อนให้คุณเบียร์อธิบาย
AKG ส่วนใหญ่เนี่ยทั้ง Signature ของมันเนี่ยส่วนใหญ่เบสจะไม่ค่อยไม่ลึกจนแบบท่วม จะเป็นแบบเบสที่ค่อนข้างเร็ว
ไม่ใช่เบสบวม
ไม่ใช่เบสที่แนวบวมไม่มี
ไม่ใช่แบบแนวบวม
นะครับ ทีเด็ดก็คือเสียง
แนวจริงๆแนวจริงๆคือเบสจริงๆเท่า
ทีเด็ดของ AKG คือกลางที่แบบเคลียร์เคลียร์มากๆเคลียร์
กลางเคลียร์แล้วก็ โฟกัสตำแหน่งเนี่ยดี
ดี
โฟกัสตำแหน่งดีแล้วก็
แยกชิ้นดนตรีได้ดี
เก็บรายละเอียดเนี่ยนะใน
ยุ้มหยิมนะเป็นพวกยุ้มหยิมนะ
ยุมหยิม ยุมหยิมเพราะว่าในหูฟังบลูทูธเนี่ยในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ย
ฮะ ไอ้ยุ้มหยิมไม่ถึงฮะ ที่เท่าที่ฟังมานะ
หมายถึงว่า
การเก็บรายละเอียด detail ของเสียงที่เป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยตัวนี้มันดันไปพอฟังจากบลูทูธเนี่ยยังมีเสียงพวกนั้นกลับมาอยู่ในหูฟังได้
ยัง ก็ปกติพวกบลูทูธนี่มันจะไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอไม่ค่อย
เพราะว่าเวลาพอมันมาเป็นเล่นไปผ่านช่องทางสัญญาณบลูทูธเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยไอรายละเอียดพวก
อ่ะ
ambient เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันหายไป
ไอ้นี่มี
แต่ไอ้นี่มา
มันขุดคุยออกมาได้ดี
มันหรือ Red Dot Award
จริงๆเลยดอกเขาก็ต้องเชื่อได้แหละเฮียนะ
มันคง มันคงไม่มั่วนะ
คงไม่มั่วมันคงฟังเป็นกันนะ
ก็ตัวนี้ก็อย่างนี้ดีกว่าไปลองหาฟังกัน
recommend แล้วกัน recommend ให้
แล้วคอมเมนต์เพราะว่าเป็น
recommend ให้เลย
ใครที่มอง เบื่อกับไอการที่แบบว่าจะมีหูฟังสักตัวหนึ่งแล้วทำไมกูต้องมาเสียบสายอะไรว่าอย่างเงี้ย
แล้ว ไปหา ก็ไม่มีเจอดีๆสักทีมาแล้วมาแล้ว
ตัว นี่ผมถือว่าเป็นตัวแรงอีกตัวหนึ่งในไทยนะ
ฮะ ได้ไทยฮะ
ในไทยนะครับตัวนี้คือถ้าเกิดใครชอบเนี่ยหูฟังที่บอกว่าไม่เอาละ
ฮะ เล็กพกง่ายนะฮะ
แต่อีกนิดนึงว่ะพูดกันตรงๆนะ
ทำไมอะ
อันนี้มันคืออนาคตนะ
อนาคต
อนาคต
ต่อไปจะไม่มีสาย
ที่ผมบอกได้เลยว่าอนาคตคือหมายว่าหูฟังอ่ะที่เราขายกันอยู่ทุกวันเนี่ย มึงใช้ไปเถอะมึงขายไปเถอะอีกหน่อยมันต้องไม่มีสายทั้งหมดนั่นแหละ
ฮะ ฮะ
ทีนี้ไอ้คนที่จะเป็นผู้นำที่จะกล้าทำออกมาก่อนเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยคืออันนี้คือเทคโนโลยีตรงสายไปเนี่ยอันนี้เลยน่ากลัว
เอาเทคโนโลยีใส่ ใช่ ดีนี่เริ่มก่อนเลยเนี่ย
ไม่มีอีกหน่อยเนี่ยหูฟังนี่ผมว่าอีก มึงกับกูอีกสัก20 ปีนี่นะหูฟังอาจจะเหลือแค่ปลายนิ้วก้อยเนี่ยแล้วก็วาง
ฮะ ไม่เขาใช้แบบฝังไว้ในข้างในเลยป่ะ
มันคงไม่ฝังแล้วถ้าฝังอีกสัก40 ปีแต่ถ้าอีกหน่อยนะถ้าสมมติไปที่ร้านเนี่ยบอกว่า พี่แพ้ครับขอลองหูฟัง หน่อยครับสมมติว่า20 ปีนะไปถึงลองแพ้มันก็จะหยิบ
ฮะ ฮะ
เนี่ยน้องหยิบ
ไม่แก่
หยิบเนี่ยน้องเอาไปแล้วเนี่ยแล้วเด็กมันก็จะแบมืออย่างเงี้ยครับพี่แบมือมาเงี้ยเสร็จปุ๊บมันก็เอาเนี่ยวางแหมะเนี่ยแล้วมันดูดติดกับหูอ่ะโอ้โหเสียงนี้
ฮะ ฮะ
เทคโนโลยีไม่มีสายแน่นอนครับผมบอกทุกท่านได้ว่าอีก20
ดีกว่านั้นแน่นอนฮะ
ปี
หลายสายแน่นอน
ไร้สายแน่นอนไม่มีสายอีกแล้วในโลกนี้ไม่มี
ครับ มาเช้าเลย
กูว่ามึงเฮ้ยมึงหิวข้าวใช่ไหมอ่ะมึงหิวข้าว
เริ่มจะหิวนะฮะ
ฮะ มึงหิวข้าว
เราไปกันยังไงเนี่ย
ทำงานหิวไม่ได้
ฮะ
ไม่มีการบ่นให้เพื่อนผู้ชมเห็นว่าหิว
ไม่บ่นก็ได้ครับแต่เอามาสักหน่อย
มึงมันอ้วนแต่มันก็แดกเยอะ โอเคอย่างนี้นะครับวันนี้มาเกริ่นแนะนำแล้วก็
ฮะ
รีวิวตัวเนี้ยให้ฟังกันคร่าวๆแล้วว่าแนวมันเป็นประมาณไหนนะครับน่าใช้ประมาณไหน
ครับ ฮะ
นะครับแล้วก็สนใจก็ไปติดตามไปลองฟังกันที่
ไปกันเลยที่ร้านนะฮะ
มั่นคงทุกสาขา
หาหูฟังบลูทูธดีๆ
มีแน่นอน
AKG ตัวนี้ผมยกนิ้วให้เลยครับ
เลือกเลย
เลือกได้เลย
แล้วก็ราคาก็เดี๋ยว ในห้างเขาไม่รู้ประกาศเท่าไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวรอดู
ในห้างก็
ในห้าง
ยังทำไม่เสร็จสักทีเนี่ยเบื่อ
รอดูในห้างเขาก่อนแล้วกันแต่ยังมีแต่มีขายแล้วมีขายแล้วมีขายแล้วไม่พัก
ฮะ มีครับตอนนี้มีขายซื้อกันไปก่อนเลยครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คงอยากให้คุณได้เชื่อใจ อยากให้คุณได้เชื่อในแกดเจ็ตมั่นคง มั่นคงอยากให้คุณได้มั่นใจ อยากให้คุณได้มั่นในแกดเจ็ตมั่นคง มั่นคงอยากให้คุณได้เชื่อใจ อยากให้คุณได้เชื่อในแกดเจ็ตมั่นคง